อ้วน ตัวใหญ่แท้ ตัวเดียวออกมาวันเดียวแค่วันเดียวตัวบิ๊กบิ๊กเลยโอ้โหตัวใหญ่มาก <laughs> นะอ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วน โอ้โห
จะดูไฟ เขาไม่เจอ ไฟ
อ่าอ่า ลุดกำดีๆ ไปห่างฝั่งหน่อย อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> ตัวอ้วนท้วน
บอกแล้วไม่ต้องทิ้งในคลอง อืม
ได้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ถ่ายรูปหน่อย ไหน เออ
โอ้เป็นแพ้เลยเนี่ยโดนอะไรวะ
หมดหน้าเห็ดก็หาปลาต่อได้แล้วหนึ่งแต้มไม่ต้องมากพิธี
โดนโดนโดนเงี้ยงมันเนี่ย
<laughs> มันคงดิ้นจนไอเนี้ย ดิ้นจนแย่งทิ่มตัวเอง
แค่นั้น
เอาละ หนึ่งตัว ออดแอดออดแอดมาได้แล้วอีกหนึ่งตัว ไซส์งามๆเล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยนึง
อืม
ไม่เป็นไร
วนเลยนะ
เอาละเอาละ
เป็นเรื่องเลย
เรื่องออดเลยไปไป สองทุ่ม จัดไปสองโต ขึ้นหนึ่งขึ้นโอ้ย อย่าลุด
ดูว่าปลาหม้อ
เออนึกว่าปลาหม้อวิ่งด้วยด้วย
ว่าอะไรน้ำ
ตกที่ติดที่เดิมเลยเมื่อคืนก็ติดตรงเนี้ย อันนี้ตัวใหญ่เท้าเมื่อคืนหรือใหญ่ฝ้าอีกนะ
อืม
ฮะ
ก็ปลาหม้อใหญ่ไง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ออกแอดออดแอดอะไรเดียวเลย
โอ้โหนี่เกือบรุดเลย
เนอะถ้ามาเช้านี้รุดเลยเนี่ย
อืม รุดสิ
เฮ้ย
แทงเงี้ยเงี้ยแทง
ตอนสองทุ่มได้ไปสองตัว มาดูตอนเที่ยงคืนไม่ได้ถ่ายไว้ได้ไปอีกหนึ่งตัว ตอนเช้าเช้านี่ได้ หนึ่งตัว ตัวใหญ่หน่อยหนึ่ง ติดไหม
มันตัวติดเนาะ
<laughs> อืม ที่ประชันตัว ดักว่างเพียงแค่ลูกปลาหม้ออย่างเดียว รวมรวมผลงาน ทั้งหมดกี่ตัวนะ สี่เหรอ ตัวบิ๊กบิ๊ก ได้ โอเค โอเค